ให้เสียงภาษาไทยโดย Hellgate Studio
เฮ้ย
นายทำอะไร
เล่นเกมยิง เล่นปะ
ฉันไม่ชอบเล่นปืน เล่นแต่กระเจียว
ไม่เอาน่านายเก่งเรื่องสัญชาตญาณ
ก็ใช่ ฉันเก่งเรื่องนั้น เอาล่ะ เอาล่ะ ไอ้นี่ใช้ยังไง
เอาล่ะปุ่ม X คือปุ่มโหลดกระสุนหน้าจอยด้านซ้ายบังคับทิศทาง เล่นให้ดีๆล่ะ มาเริ่มกันเลย
กดฟันทำยังไง
ปุ่ม A โอ้
เฮ้ยกดเปลี่ยนปืนตรงไหน
ปุ่ม Y เล่นดีๆหน่อยเด้
เฮ้ยกดยิงยังไงวะ
ทำไมนะไม่ยิงอ่ะ
หาปุ่มยิงไม่เจอ
เย้
แม่งเอ้ย บอกมาปุ่มยิงอยู่ตรงไหน
โอ้ Batman ฉันกระบอกว่ามันอยู่หลัง
มันอยู่ที่ไหน
อ้า โอ้
ปุ่มยิงอยู่ไหน บอกมา มานี่เลยมึง อย่างนี้มันต้องขยี้ขยี้ขยี้
โอ้หัวนมฉัน Batman
กดยิงตรงไหน
ให้ตายซิ
กูถามว่ากดยิงตรงไหน เอะอะเป็นเด็กไปได้
ให้ตายสิ Batman หัวนมฉันหัวนมฉัน
เล่นท่ายากซะด้วยโอ้กูทนไม่ไหวแล้วกูขอลาออกยิงตรงไหน
หัวนมฉัน นี่นะนี่นะ
เออโอ้
นี่นะ
เออ
เฮ้ย พอได้แล้วเว้ย
กูอยากเป็นผู้ร้าย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอพอเรามาเปลี่ยนเกมกันโอเคไหมเรามาเล่นGTA เป็นไง
ฟันเยินฟันเยินฟันเยิน
ฉันว่านายต้องชอบแน่เพราะเราจะได้เล่นเป็นผู้ร้าย
ก็ได้มาลองดู โอ้ โอ้ได้เป็นผู้ร้ายแล้วโอ้ เฮ้ย เกมนี้มีซองกะหรี่ด้วยเซอร์ไพรส์สุดๆ
กูรู้ว่าสมัยนี้ไม่มีเกมอะไรจะเซอร์ไพรส์ไปกว่านี้อีกแล้ว
จริงอะ